ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามสิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานช่อง YouTube ของเฮากับของง่วงมูนิแมสีกาสีมาเปิดง่วแบ่งพี่แบ่งน้อง เปิดหมองมันแมนเปิดหมองมันแล้วเปิดถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับเปิดส่งฟรีบ่มีมาจำเจ็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับเข้าเรื่องกันได้ครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมสิเปิดแบบถึกๆจับร่วมกลุ่มกันไปเลยครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนแน่นอนครับ นี่ครับชุดนี้นะครับแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สอง แม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับ ลูกชายอายุสามสี่เดือนแม่รุ่นทองดูโคมเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับ นี่ลูกกินนมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาคู่กับแม่นี่ครับ แม่ลูกผู้ง้อลูกแรก ลูกกัดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นร้อยสามสิบบวกลบสอง บ่เกินนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับลูกไส้กัด อายุสองเดือนครับพี่น้องครับ สายเนื้อครับพี่น้องครับ สำหรับคู่นี้เอาไปถือเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ สามหมื่นสี่พันบาทเด้อครับพี่น้อง ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจ ก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นี่ครับชุดสุดคุ้มครับพี่น้องครับ ได้แม่ลูก ผู้สองคมงัวสดๆครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงว่ามีขาดทุนแน่นอนครับงัวสี่โตสามหมื่นสี่พันบาท บ่ถือตัวละหมื่นครับพี่น้องครับ จะเป็นถือเนาะครับพี่น้องงัวช่วงนี้ก็พ่อเลี้ยงผู้ใดมีเงินนะครับพี่น้องครับเป็นซื้อเจ็บซื้อเก่งกำไรอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมพยายามถ่ายรอบๆให้เห็นชัดๆผมจะถ่ายเห็น ชัดๆไปเลยครับพี่น้องครับ บ่ มีว่าตัดเอาตัวหมองดีๆไปลงครับพี่น้องครับหมองใดดีก็ลงหมองใดบ่ดีก็ลงครับพี่น้องครับ นี่ครับสี่โตสามหมื่นสี่พันบาทผ่านไปเลยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิย่างจะน้อยครับพี่น้องครับเพื่อมันเป็นธรรมชาติที่สุดครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวปล่อย ออกมาแล้วครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดสี่โต ก็สิขยับ ลอยขึ้นมานิดนึงครับพี่น้องครับ ชุดสี่โตชุดนี้ครับพี่น้องครับ อดทนยางเอาจักหน่อยครับพี่น้องครับ สวนกับบ่กว้างนะครับพี่น้องไรกัวที่ล้อมไว้ครับ นี่ครับแม่ลูกผู้งัวลูกแรกกับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่หัวโล้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดเหลืองแดงนี่ครับสี่ตัวนี่ครับ นี่มันสิมักไปน้ำกันครับเป็นงัวคอกเดียวกัน ครับเดี๋ยวผมพายางไปครับพี่น้องครับ ไปลูกไปไปไปยางไป ไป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  ไปยางไปลูกไป นะครับพี่น้องครับชุดนี้ครับ สี่ตัวนี่ ข้างหลังนี่แม่ลูกผูง้อลูกแรกครับ แม่ลอยยิ้มหาบวกลบ ข้างหน้า แม่ลูกเมียง้อง้อลูกแรกแม่หัวโล้น แม่โบดครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับชุดนี้เอาไปสามหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมหนึ่ง อันนี้แม่ลูกผูแล้วครับแม่รุ่นทองทุกโคมนะครับ เพราะว่ามีพอพันธุ์คุ้มอยู่ในขอบกันครับ นี่ครับ นี่แม่ลูกเมียครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นนะครับเดี๋ยวผมพาเมืองตัวลูกเพิ่น สุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่น สี่ตัวสามหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอนครับ นี่ตัวแม่ลูกเมียตัวแม่หัวโล้น เดี๋ยวผมไล่ไปหาแม่บ้างครับ พี่น้องสิบ่ได้สับสนเพราะมันเปิดร่วมชุดกันครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ได้ครับนี่ครับเป็นยางกันมาหาลูกกันครับ ชุดนี้สามหมื่นแปดเลยครับแม่ลูกผู้คมหนึ่งแม่ลูกเมียคมหนึ่ง ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาเมืองชุดนี้ครับหาโตหามือนะครับ แม่ลูกสองโคมกับงัวสาวตัวหนึ่งครับพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกแรกลูกชายอยู่สี่เดือนแม่รุ่นทองทุกโคมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกชายเพิ่นหนาๆครับ ไล่แฟนซี่ครับ เชื่อดีเชื่อประมันดีครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกชายนะครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับ ครับอ้างๆหนาๆครับพี่น้องครับ แม่ร้อยยิ้มหาบวกลบสองเนี่ยครับพี่น้องครับ ครับ ครับมาคู่ครับ แม่ลูกเมียครับแม่ขาวลูกไล่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้เมานี่ครับ ยางไม้นี่ครับ เป็นซีโตด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็งัวสาว ตัวขาวโบดครับพี่น้องครับชุดนี้ หาโตหาหมื่นบาทครับ เมียตัวเมียสี่ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง หาโตหาหมื่นบาทด้วยครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจ ก็โทรมาหาผมศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หาโตชุดหาโตเลยครับนี่ครับแม่สาว โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับหนังหนาๆครับ อายุก็สี่สิบเอ็ดเดือนนี่แหละครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หามื้อนี่ได้แม่ลูกผู้คมหนึ่ง แม่ลูกเมียคมหนึ่งกับงัวสาวตัวนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองไห้ครับเมืองไห้มากครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวครับพี่น้องครับมันต้องมัก น้ำกันเห็นมักน้ำกันยังซื้อได้ครับพี่น้องครับ การซื้อก็ต้องมีความพร้อมทั้งด้านเงินทองทั้งด้านสถานที่น้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางทีมงานเฮาจึงสอหางัวที พ่อเลี้ยงแล้วก็งัวทีราคาถูก มาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องเพราะว่าอยากให้เกษตรกร เอาไปเลี้ยงแล้วมีกำไรน้ำแม่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหาโตหาหมื่นบาทครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน มักอีหลีกะจังสั่งปินมักอีหลีกะจังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทั้งคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำครับพี่น้องครับ มันนี่พามา เมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับ แม่เพิ่น มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ เป็นงัวเอฟเด้อครับพี่น้องครับ แม่ตำหนิขาหน้าซ้าย กะสิย่างกะเพกคือยังงัวเจ็บขาแต่ว่า กะย่างได้ บ่มีผลต่อการ ย่างหรอกครับแต่ว่าทามันก็ยังเจ็บขานี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องแจ้ง ให้พี่น้องได้ได้เห็นด้วยครับพี่น้องครับสามารถจูงไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าให้ลูกงามครับพี่น้องครับ เพราะว่าซื้องัวเหมามากกับไปเลี้ยงของคนบ่ได้นะครับนี่ครับ เนี่ยกำลังย่างไปนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ให้ลูกงาม ลูกแดงโบ๊ทครับพี่น้องครับไปไป ไปย่างไปไป ไปย่างแล้วไปทั้งหมดไปไปย่างไปมึงไป นี่ครับพี่น้องครับไปไปลูกไปย่างไป <laughs> ไปไปย่างไปเพื่อนมึงไปไปไปย่าง แต่ผมพยายามที่ไทยเห็น ชัดๆที่สุดเลยครับพี่น้องครับ นะครับขาเพิ่น ไอ้สื่อมันก็ต้องในโยงเข้ามาแต่ว่าลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นเลี้ยงอย่างน้อยเป็นตัวสามหมื่นแล้วครับพี่น้องไปไปย่างไป ลูกเพิ่นแดงโบดด้วยครับ ไปไปไปลูกไป ไปไปไป <laughs> นี่ครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพัน นี่ครับซื้อมาสามหมื่นกว่าขายสองหมื่นเก้าเพราะว่า ถ้าแม่นแม่เพิ่นว่าเป็น จังซี่กะ เป็นงัวเกือบสี่หมื่นหมดแล้วครับพี่น้องครับ พอลูกเพิ่นดีครับ นี่ครับผู้ใด ทุนหน่อยผู้ใดบ่ตีเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกเพิ่นปานงัวบามันเลือดสูงครับ นี่ครับผมเห็นตัวลูกเพิ่นผมพยายามโฟกัสมาตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับสีแดงเข้มครับพี่น้องครับ น้ำลึงเต็มสองหมื่นเก้าพันส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรด้วยครับพี่น้องครับ ครับลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับไม่ยงตีหรอกครับ ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ได้ครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกงัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขออย่างเดียวอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับมาอีหลีก็จังปิดมาอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทั้งคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำให้เห็นใจทั้งคอกน้ำครับอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ ทั้งคอกกับบ่ได้มองเม็ดมีตำหนิหมองไหนก็บอกว่ามีตำหนิแต่ว่าตัวนี้ ตั้งแต่ลูกเพิ่นก็คุ้มค่าแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยครับปานว่างัวเอฟครับพี่น้องครับ หูกำหูกอดครับหูโมบานครับ โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นมาตั้งแต่ เอ่อแรกเกิดครับพี่น้องครับ กะ มันเป็นจังซี่มันได้ซื้อร่วมกันมาแล้วก็มาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องแบบ ตีมากก็เลยมาหมดแล้วครับพี่น้องครับก็บ่ได้เมืองง่วงเหมามาเนาะครับพี่น้องครับ ยามมันขึ้นรถมันก็ไล่กันขึ้นในเทิงหกล้อเลยครับพี่น้องครับ ยามไปเหมาคอกมันก็ นี่ครับพี่น้องผู้ใดว่าเหมาคอกได้ถือครับพี่น้องครับเหมาคอกมันบ่ได้ถือเด้อครับพี่น้องครับซุมือก็ได้ครับ แล้วมาพ้องัวไปจังซี่ก็ ก็ต้องจำใจแหละครับพี่น้องครับนี่ครับสองหมื่นเก้าพันพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ แม่ร้อยสามสิบห้าบวกไปห้าร้อยสี่สิบบวกลบสองหมดแล้วครับพี่น้องครับลูกสาวแดงโบดน้ำลึงเต็มครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากเข้าไปเบิ่งคลิปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหางัวทีมงานของงัวมุ่นแม่สีและทีมงานช่อง YouTube ของเขาเลยครับพี่น้องครับขายวัวส่งฟรีไม่มีมัดจำขายความจริงใจบ่ได้ขายคอนเทนต์เลยครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ